เนื่องด้วยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับมูลนิธิเพื่อการวิจัยและพัฒนาอย่างยั่งยืน บริษัทสิทธิบัตรไทยจำกัด และบริษัท Active ยี่สิบแปด จำกัด ได้กำหนดให้มีพิธีลงนามสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ทีมคณะผู้วิจัยนำโดย รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชิราวุธ เพชรเย็น ได้นำมาพัฒนาและสร้างนวัตกรรม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CCAN Plus CBD ออกสู่ตลาดโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำงานวิจัยมาพัฒนาต่อยอดให้เกิดประโยชน์แก่สาธารณะ และแลกเปลี่ยนความรู้ด้านผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์และพืชสมุนไพร และนำงานวิจัยมาพัฒนานวัตกรรม และสร้างองค์ความรู้ใหม่ ผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์และพืชสมุนไพร โดยได้มีการจัดทำเป็นลายลักษณ์อักษรและได้รับความเห็นจากผู้บริหารทั้งสองฝ่าย ทั้งนี้ต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย กฎ ประกาศ ระเบียบ และข้อบังคับของทางราชการ
ก็วันนี้นะครับก็ยินดีมากครับที่ทาง ธรรมศาสตร์ได้มีโอกาสร่วมต้อนรับนะครับท่าน ผู้บริหารจากหน่วยงานภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บริหารของบริษัทสิทธิบัตรไทยจำกัดนะครับท่านผู้บริหารของบริษัท Active ยี่สิบแปด จำกัด รวมทั้งท่านประธาน มูลนิธิเพื่อการวิจัยและพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ทั้งสามท่านให้เกียรติกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการเข้ามาร่วมในพิธีลงนามสัญญานะครับอนุญาตให้ใช้สิทธิบัตร โทษอนุญาตให้ใช้สิทธิในทรัพย์สินทางปัญญานะครับซึ่ง ทรัพย์สินทางปัญญาวันนี้ก็เป็นของท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชิราวุธ เพชรเย็นนะครับซึ่งท่านก็เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะครับก็ต้อง เรียนว่า อย่างผมคิดว่าเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับมหาวิทยาลัยนะครับก็คือการที่เราจะต้องผลิตและก็สร้างสรรค์งานวิจัยที่มีคุณภาพนะครับ งานวิจัยที่ดีก็แน่นอนนะครับก็ต้องมีคุณค่าในทางวิชาการแต่ผมคิดว่ามันจะไปได้ดีกว่านั้นถ้า งานวิจัยทั้งหลายไม่ใช่จำกัดอยู่แค่การใช้ประโยชน์ในมุมของการเผยแพร่องค์ความรู้ในทางวิชาการเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันสามารถที่จะไปพัฒนาแล้วก็ต่อยอด ไปสู่ การพาณิชย์หรือ ในเชิงของอุตสาหกรรมซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็นับได้ว่าจะเป็นการช่วยให้เกิดประโยชน์ต่อ ประเทศชาติและก็สังคมของเราโดยส่วนรวมนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็น จุดเริ่มต้นเล็กๆที่ดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่สิทธิบัตรของท่านอาจารย์ชิราวุธในวันนี้ก็ได้รับการยอมรับ แล้วก็ได้รับการลงนามอนุญาตในการใช้สิทธิบัตรซึ่งอันนี้ผมคิดว่าก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักวิจัยท่านอื่นๆนะครับของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็หอของสถาบันการศึกษาอื่นๆด้วยครับครับก็เรียนงี้ครับว่าธรรมศาสตร์เราเองก็พยายาม ให้โอกาสนักวิจัยนะครับอยู่เสมอนะครับ ทั้งการทำให้นักวิจัยของเรานั้นสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งทุนต่างๆนะครับทั้งภายในแล้วก็ภายนอกของมหาวิทยาลัยนะครับ แน่นอนนะครับเราเองเราก็พยายามที่จะผลักดันให้นักวิจัยของเราเนี่ยได้สามารถได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากหน่วยงานภายนอกนะครับเพราะถือว่าเป็นการทำให้เห็นว่าธรรมศาสตร์นั้นมีศักยภาพนะครับ อย่างงานของท่านอาจารย์เนี่ยก็เป็นงานที่ได้รับการสนับสนุนจากวช.นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดี ธรรมศาสตร์เองก็พยายามให้โอกาสนะครับพยายามที่จะมีกระบวนการในการที่จะพัฒนานักวิจัยกระบวนการในการที่จะส่งเสริมให้นักวิจัยสามารถพัฒนา proposal ในการที่จะเสนอข้อวิจัยต่างๆได้ ในขณะเดียวกันเราเองก็ให้ทุนสนับสนุนการวิจัย ซึ่งเป็นทุนของมหาวิทยาลัยเอง ในบางสาขาที่อาจจะเป็นสาขาที่ขาดแคลนนะครับหรือสาขาที่มีทุนวิจัยไม่มากนัก ธรรมศาสตร์เราก็ให้โอกาสทั้ง ให้ให้นักวิจัยได้สามารถเข้าถึงแหล่งทุนเนื่องจากภายนอกแล้วก็ภายในได้นะครับนั่นคือสิ่งที่ธรรมศาสตร์พยายามทำเสมอมาครับ ก็เท่าที่ฟังดูเนี่ยนะครับเดี๋ยวถ้าไงอาจจะต้องถามตัวนักวิจัยเพิ่มเติมนะครับผมเข้าใจว่าสิ่งที่นักวิจัยพยายามทำเนี่ยก็จะสามารถที่จะไปใช้ในการดูแลสุขภาพนะครับของ ของผู้คนของประชาชนได้นะครับไอ้สิ่งที่นักวิจัยประดิษฐ์คิดค้นเนี่ยเมื่อพัฒนาต่อยอดแล้วนะครับผลผลิตที่ได้ก็จะเป็น สารที่เป็นประโยชน์นะครับหรือเป็นวิธีการที่ใช้แล้วเกิดประโยชน์กับสุขภาพของประชาชนเพราะนั้นผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็โดยตรงตรงไปตรงมาพอบริโภคหรือใช้ประโยชน์ก็ได้ประโยชน์กับสุขภาพของผู้คนครับ
ครับคือ อย่างนี้นะครับคือ มูลนิธิเพื่อการวิจัยพัฒนาเนี่ยมัน ถ้าว่าตรงๆแล้วมันก็ยังไม่ได้มีองค์ความรู้อะไรของตนเองนะครับ แต่ว่าเป็นหน่วยงานที่สนับสนุน หน่วยงานที่ช่วยเหลือนะครับ สถานศึกษาหรือว่านักวิจัยเนี่ย เพื่อนำผลงานของการศึกษาการวิจัยเนี่ยนำไปเผยแพร่ สู่คนภายนอกแล้วก็นำไปใช้ให้เป็นรูปธรรม ได้อย่างจริงจังนะครับ ไม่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 ใช่ว่าเมื่อจบการวิจัยแล้วเนี่ย เออก็จะเก็บการวิจัยเอาไว้ในส่วนของสถาบันเนี่ยซึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่างานวิจัยมีหลายงานมากนะครับที่ดีๆแต่ไม่ได้นำออกไปสู่สาธารณชน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเป็น รูปธรรมนะครับ จากผลงานของเราเนี่ยที่เราทำมาแล้วเนี่ยก็ ทำมาหลายเรื่องนะครับก็ ก็จะเน้นตรงนี้ว่าจะนำไปใช้ให้เกิดเป็นรูปธรรมนะครับรวมถึงประเด็นที่สำคัญสำคัญก็คือว่า ถ้า เรื่องราวอันไหนที่ดีเนี่ยอาจจะ สามารถนำไปสู่ช่องทางในการ หาทุนในการดำเนินงานได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าการวิจัยบางเรื่องเนี่ย จำเป็นจะต้องใช้เงินทุน มากมายมหาศาลทีนี้ผมมาดูว่าผลงานวิจัยทั้งสามเรื่องวันนี้ที่นำเสนอมา แล้วเนี่ยนะครับ เป็นผลงานที่ อยู่ในเกณฑ์ของ ความสำเร็จระดับสูง แล้วก็ได้รางวัลต่างๆ นานาเป็นนานาชาติด้วยครับจำต้องหยุดอยู่นิ่งกับที่ไม่ได้แล้ว ต้องขับเคลื่อนออกไปข้างนอกให้ประชาชนได้ได้รับรู้ แล้วก็ อันนี้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเป็นอย่างยิ่งแล้วครับ เป็นประโยชน์ต่อนานาชาติด้วย ว่าเป็นอาจจะเป็นผลงานที่ทาง ทางหน่วยงานอื่น หรือทางชาติอื่นเนี่ยยังไม่เห็นความสำคัญตรงนี้ หรือว่ายังไม่ยังไม่เห็นไม่เห็นผลนะครับ ก็ก็ยินดีที่จะ ดำเนินการต่อในเรื่องนี้เป็นการให้ต่อต่อระยะได้นะครับทำให้ มีมีความมีประโยชน์กับสาธารณชนได้อย่างเต็มที่นะครับก็ครับขอบคุณครับ
ในตัวงานวิจัยครับเราแบ่งออกเป็นสองกลุ่มย่อยด้วยกันนะครับก็คือเป็นกลุ่มพัฒนาสารสกัดธรรมชาตินะครับจากกลุ่มพืชสมุนไพรที่เพิ่มมูลค่านะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นกลุ่มงานวิจัยที่พัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีนาโนและก็กระบวนการในการพัฒนาเทคโนโลยีนาโนให้ได้ศักยภาพสูงนะครับเอาไปใช้ในกระบวนการ วิเคราะห์แล้วก็ในการ detect ภาวะของคนที่มี ผู้ป่วยนะครับที่เหมือนกับเป็นการตรวจคัดกรองในเบื้องต้นก่อนอาจจะเป็นหนึ่งในกลไกหรือหนึ่งในเครื่องมือที่จะช่วยให้ให้ลดนะครับภาวะในการที่คนไข้จะต้องเข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลเพราะว่าเป็นเหมือน point of care คือสามารถรู้ได้ก่อนแล้วก็สามารถที่จะป้องกันได้ก่อนอย่างนี้เป็นต้นครับ แล้วก็ทั้งทั้งสามชิ้นงานนี้ครับมีความเกี่ยวเนื่องกันก็เพราะว่าในกรณีที่เราพอจะทราบแล้วว่าเรามีตัวนาโนเทคโนโลยีมาเพื่อ ทำการตรวจวิเคราะห์สุขภาพนะครับของไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือคนที่มีภาวะปกติก็ตามเนี่ยครับ ก็จะสามารถทำให้เขารู้ได้ว่าสุขภาพเขาเนี่ยอยู่ใน อยู่เป็นปกติดีหรือผิดปกตินะครับ กลุ่มสารสกัดธรรมชาติในรูปของกลุ่มสมุนไพรต่างๆเราก็มีการ ดัดแปลงโครงสร้างทางเคมีเพื่อให้หนึ่งมันมีความสามารถในการ ดูดซึมเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็เอาไปใช้กับกลุ่มผู้บริโภค ใน ในหลากหลายนะครับในหลากหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับกลุ่มผู้บริโภคที่มีปัญหาเรื่องการปวดอักเสบต่างๆเหล่านี้ครับก็จะเป็น ตัวหนึ่งในกลุ่มอาหารเสริมนะครับที่จะช่วยทำให้เขาเนี่ยมีสุขภาวะที่ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นเป็น แนวทางของงานวิจัยนี้ครับต้องบอกว่าแผนต่อยอดจากงานวิจัยนี้คือ เราได้รับทุนสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับจาก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่จะให้ ทำยังไงก็ได้ให้งานวิจัยเนี่ยครับ เข้าสู่ สังคมนะครับรับใช้ประชาชนได้ได้มากยิ่งขึ้นเราก็มีการศึกษาปัจจัยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น กลุ่มผู้ป่วยต่างๆนะครับเพราะว่าแน่นอนครับเราศึกษาถึงถึงกลไกการเข้าไปทำปฏิกิริยากลไกการดูดซึมของสารสำคัญแล้วเนี่ยครับเราได้ มีการศึกษาร่วมกับอาจารย์แพทย์ของของทางเรานะครับไม่ว่าจะเป็นของทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์หรือวิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านคณบดีมาอย่างต่อเนื่องที่จะทำการวิจัยในคนทำการวิจัยในสัตว์เพื่อที่จะ ผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่มีประโยชน์ต่อไปมาให้กับผู้บริโภคต่อไปครับจริงๆก็ ในในงานวิจัยนี้เราได้รับการสนับสนุนในเบื้องต้นนะครับจาก สำนักงานวิจัยแห่งชาติหรือวช.นะครับถือเป็นหน่วยงานภาครัฐที่อยู่ในสังกัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมอยู่แล้วนะครับแล้ว งานวิจัยเนี่ยก็ได้มีความร่วมมือนะครับขยายขอบเขตไปในระดับนานาชาติกับมหาลัย อินฮา University ที่เกาหลีนะครับแล้วก็ ด้วยงานวิจัยที่ขยาย ขอบข่ายไปในถึงระดับนานาชาตินะครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับการสนับสนุนนะครับในเรื่องงบวิจัยเพิ่มเติมนะครับเพราะว่างานวิจัยที่เกี่ยวกับมนุษย์แน่นอนครับมันมีงบวิจัยที่ค่อนข้างจะ สูงมากนะครับแล้วเราก็พยายามเขียนของบวิจัยให้ให้ได้พยายามต่อเนื่องแล้วเราก็จะได้ช่วยพัฒนานอกจากจะช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆแล้วเราก็จะช่วยพัฒนากำลังคนนะครับในกลุ่มนักศึกษาบัณฑิตศึกษาของเรา เพื่อผลิตให้เป็นบุคลากรที่ดีและมีคุณภาพรับใช้สังคมวิจัยต่อไปในอนาคตด้วยครับ
คือต้องบอกว่าในในนามของ Active ก็คือผู้แทนจำหน่ายเนาะอ่าในส่วนของผู้แทนจำหน่ายเนี่ยเราก็เอ่อมีความรู้สึกว่าสิ่งนี้มันคือ rare item ของวงการของผู้แทนจำหน่ายเลยเพราะว่าน้อยมากในตลาดอาหารเสริมบ้านเราที่ที่จะมีหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานที่ได้รับการยอมรับของประเทศละกันค่ะเข้ามาเข้ามาช่วยกันสนับสนุนจุดนี้มันจะช่วยทำให้ วงการอาหารเสริมบ้านเราเนี่ยตื่นตัวเพราะว่าต้องบอกว่าเงินเราก็รั่วไหลไปวิตามินอาหารเสริมต่างประเทศเยอะแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วนักวิจัยเก่งๆในไทยเราก็เยอะมากแล้วก็อันเนี้ยถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะที่จะทำให้เอ่อกระตุ้นในส่วนของเศรษฐกิจแล้วก็วงการอาหารเสริมบ้านเราให้ เขาเรียกว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนอย่างที่เราไปไปแข่งขันมาแล้วได้ได้เหรียญทองกลับมาค่ะ
มีแผนการจัดจำหน่ายให้ประชาชนได้เข้าถึงได้บ้าง
ในประเทศใช่ไหมคะแผนการจัดจำหน่ายในฐานะของผู้แทนจำหน่ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าประเทศไทยตอนนี้ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกเพศทุกวัยเข้าถึงและสั่งซื้อได้หมดแล้วเพราะฉะนั้นก็เอาภายในปีนี้ละกันนะคะภายในปีนี้ที่ตั้งเป้าไว้ก็คือจะระดมเอ่อให้ทุกเพศทุกวัยในประเทศไทยเนี่ยรู้จัก สินค้าตัวนี้นะคะที่อย่างที่วัตถุประสงค์ของผู้วิจัยกล่าวมาว่าให้เข้าถึง สุขภาวะที่ดีขึ้นของของทุกๆเพศทุกๆวัยแล้วยิ่งประเทศไทยเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างอย่างเกือบจะเต็มขั้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะ มีอะไรพวกนี้เข้ามาเป็น item เสริมให้กับคนที่รักแล้วก็ดูแลสุขภาพในประเทศไทยแล้วก็ภายใน เอ อี ซี สักนิดนึงภายในสิ้นปีนี้ค่ะ
ก็สุดท้ายนะครับในฐานะนะครับของเอ่อเป็นตัวแทนของนักวิจัยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณ ท่านผู้บริหารคณะ ทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านอธิการบดีนะครับ ท่านคณบดี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับท่านคณบดีวิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์นะครับแล้วก็ Center of Excellence หรือหน่วยงานวิจัยขั้นสูงนะครับภายใต้การกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ นักวิจัย ที่อยู่ในกลุ่มวิจัยนะครับทุกๆท่านรวมถึงนักศึกษาทุกๆคนนะครับที่เป็น หนึ่งในฟันเฟืองสำคัญในการที่จะพัฒนางานวิจัยที่ดีและมีคุณภาพอันนี้มารับใช้สังคมนะครับเหมือนกับที่เราทำทำตาม มอตโต้ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับคือเราเองเนี่ยเราไม่ไม่ทิ้งความเป็นธรรมศาสตร์ดังนั้นธรรมศาสตร์ก็สอนให้เรารับใช้ประชาชน ก็ ขอฝาก ผลงานที่เป็นผลงานของนักวิจัยไทยเนี่ยครับเราเชื่อว่างานวิจัยของเราก็ทำมาอย่างประณีตนะครับแล้วก็ทำมาอย่างพิถีพิถัน มีการทดสอบวิเคราะห์ทดลองกันอย่างละเอียดนะครับแล้วก็มีการเผยแพร่ในวารสารวิชาการระดับนานาชาติ นานาชาติก็ยังให้ความ เชื่อถือเราเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับความเมตตาและความเชื่อถือจาก คนไทยของเรากันเองด้วยสนับสนุนคนไทยสนับสนุนงานวิจัยไทยครับขอบคุณครับ